นี่เป็นไฟ
ขี่เป็นไฟ
แม่น ขี่เจ้าของเองนี่ล่ะ
ขี่ของพ่อ
เออ
จูดไฟได้
ขี่อยู่ผู้เดียวนี่จูดไฟได้เสย หนึ่งเขาได้กินขี่นั่น
ขี่นี่นะ
เอาไอ้ คิดบางทีล่ะ มันมีกินบ่บ่มีไหน
บ่มีกิน
บ่
โอ้
หารถคำว่าสิมีกินนั่นบ่มี
ให้ขี่ไว้หมองไหนครับ ผมขอตามไปเบิ่งขี่ก่อนว่าขี่ก็เป็นไฟได้มาพี่น้องผมจะพาไปนับเบิ่งขี่ผู้เฒ่าก่อน
เอาก็ยังว่าอยู่นี่บ่ได้ขี่ทิมคือบ้านคือเมืองเขาเลย ขี่เป็นฟืนเป็นไฟพวกนั้นมันขี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเลยนี่แล้ว
นี่ห้องน้ำ
เออห้องน้ำขี่ลงนี้ไปเขาบ่อมักต่อจากบ่อมักนี่ต่อไปใส่ยุงเทพก็ได้ว่าจะทอนไปหอด
ขี่กับขี่ลงนี่ ขี่ของพ่อผู้เดียว
ขี่ผู้เดียว
เอาบาดบ่อหมักอยู่ใสครับ
บ่อมักอยู่ทั้งที่
มาตามไป
นี่คือบ่อมัก
โอ้
นี่คือหมองอัน ต่อไปจูดไฟให้เบิ่งนี่ ต่อไปหุ่นว่าหัน ตัวนี้ก็สามารถที่เติมขี้งัวขี้ควายก็ได้นี่เฮ็ดไว้สองระบบ นี่เติมขี้งัวขี้ควายลงนี่ได้
โอ้
อยู่นี่เฮ็ดให้เบิ่งบัด ถ้าผู้ใดปึกหนาก็มานอนอยู่นี่สี่เดือนมีข้าวให้กินพร้อม
มาเรียนรู้ไหมเราพ่อ
เออไม่เรียนรู้ตัว เพิ่นพากันนอนเฝ้ามันยังความสุขย่านทุกข์บ่หนีบ่จังเฝ้ามันไว้
มาท่านี่พ่อขี่แล้วมาร์กแล้วกระทรงเป็นทอบ้าเป็นบ่ ทรงเป็นทอบ้านี่
เอาก็นี่เดี๋ยวทอมันนี่นี่ นี่ก็เอาไปพูดพูด ต่อไปใช้ก็ได้ ทอ ต่อไปใส่อยู่ร้อยเอ็ดมันก็ต่อไป ทอไปหอดใส่ใส่หอดหัน
พ่อทอมาดิเป็นบ่ ทอมาดิเปิดว่าวเป็นบ่
นี่แหละ เนี่ย
เปิดว่าวของไหนพ่อเปิดดีเลยบ่ครับ
นั่นแล้ว ของกับของน้ำประปาธรรมดาเฮานี่
เอาผมจะเปิดบัดนี้พ่อเป็นคนจูดเบิ้งบัดนี้ จุดครับ
นี่
ส่วนโอ้ลูกบึมบึม ตาอ่อนซ่อนครับ
บ่มีเหม็นยังวะ นี่ละการ จากการหมักกันกันมาแล้วนี่คำว่าเหม็นอย่าไปว่า
มันเป็นแกนเลย
เออ
จูดไฟกระติด
อันคนซ่าพวกมูนั่นโอ้ยเอาขี่มาเฮ็ดมันสิใช้ได้บ่มันสิไปนั่งเฝ้าได้บอกเขาว่ามั่งให้มึงมาดมโลดนี่บอกมันมาดมให้ได้เด้อ อันซุ่มมันว่า
อยู่ดิ อยู่ดิผมกับบ่มีกินเลย
เอ้า
พี่น้องเบิ่งครับเอา เป็นตาสะอ่อนบ่ได้เสียค่าแก๊สเพราะบาท
โอ้